และนี่คือคาเฟ่ฟอร์มูล่าบีอยู่ที่หลวงพะบางเป็นอีกหนึ่งหารที่นักท่องเที่ยวกำลังให้ความสนใจบอกว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าของหวานเว้าวได้วารสลด,ดีเกือบทุกเมนูบรรยากาศภายในหา้านตอนเช้าจนถึงช่วงเที่ยงหนาแน่นไปนด้วยลูกค้าสาวต่างชาติ นอกจากเมนูเครื่องเดิมและของหวานที่มีรสชาติดีเป็นเอกลักษณ์แล้วภายในหั่นกระตบแต่งได้อย่างสวยงามเบึ่งแล้วดูดีมีสไตล์สุดๆหลังจากที่ได้มาลองสัมผัสบรรยากาศเบิ่งแล้วเว,ว้าได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจบอกแปลกเลยว่าเป็นอย่างนักท่องเที่ยวคือให้ความนิยมหลายแท้ ทีมงานนักเลงตอนเองมีโอกาสได้มาที่คาเฟ่แห่งนี้กับเป็นครั้งที่2แล้วหู้ซึกว่าประทับใจและก็อยากจะกลับไปอีกและแมนใหม่ที่มีแผนจะไปเที่ยวรวงพอบางอย่าลืมแวะไปที่คาเฟ่ฟอร์มูล่าบีเดอร์ลองแวะไปสัมผัสบรรยากาศซิมรสชาติเครื่องดื่มและของหวานเบิงว่าจะแซ่บคือนักเลงตอนเว้าวหรือบอ